คุณสมพรหมายถึงนอกจากรัฐบาลจะแก้กฎหมายให้ตัวเองจ่ายเข้ากองทุนน้อยลงแค่ สองจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์
ใช่
แล้วยังค้างจ่ายเงินเข้ากองทุนด้วย
ครับผม
ลดมาแล้วค่ะ
ห้าหมื่นหกพัน ล้านบาท
ใช่ครับ
ค้างจ่าย
อ่าค้างจ่ายค้างจ่าย
โอ้เอาละครับไปกันที่
คุณสมพรขวัญเนตรนะคะในฐานะรองประธานคณะกรรมการสมานฉันท์แรงงานไทยที่ออกมาไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้นะคะเพราะอะไรอย่างไรนะคะสวัสดีค่ะคุณสมพรคะ
สวัสดีครับคุณสมพรนะ
สวัสดีครับทีมข่าว
ครับครับ
สปริงนิวครับ
ครับ
ค่ะ
และผู้ชมทางบ้านครับ
ครับ
ค่ะ
ออกครับครับเห็นคุณสมพรตั้งข้อสงสัยว่าที่หาเรื่องเก็บเบี้ยประกันสังคมเข้ากองทุนเพิ่มเป็นเพราะว่ากองทุนกำลังจะถังกำลังจะถังแตกอย่างนั้นเหรอฮะ
มีปัญหาเรื่องการเงินเหรอ
แรงขนาดนั้นเชียวเหรอฮะ
เรียนทีมข่าวอย่างนี้นะครับคือคือข้อเท็จจริงเนี่ยเขาคิดกันมานานแล้วเรื่องโครงสร้างทางการเงินของประกันสังคมเนี่ยนะเดิมทีเนี่ยนะโครงสร้างมาเนี่ยการเก็บเงินสมทบเนี่ยมันมาจากรัฐบาลนายจ้างลูกจ้างเนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์เท่ากัน
ค่ะ
นะ
ครับ
อยู่ต่อมาเนี่ยนะประมาณปีปีสี่สิบประมาณปีสี่สามถ้าจำไม่ผิดนะรัฐบาลก็มาแก้ไขกฎหมาย
สองพันห้าร้อยสี่สิบสามโดยประมาณใช่ไหมฮะ
ประมาณนะครับ
ค่ะมีการแก้ไขอืม
แก้ไขกฎหมายเนี่ยให้ตนเองเนี่ยสมทบแค่ สองจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์
รัฐบาลแก้กฎหมายเพื่อให้ตัวเองต้องจ่ายเงินสมทบเข้ากองทุน
ใช่
น้อยลง
น้อยลงอ่ามัน
น้อยลงจาก ห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ สองจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์
เจ็ดห้าหรือสองห้า
ไม่สองสองจุดสองจุดเจ็ดห้ามันหายไป
เจ็ดห้า
สองจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์
อ๋อเหลือแค่
อ๋อ
สองจุดเจ็ดห้า ประธานโทษโอเค
อ่ะสองจุดเจ็ดห้านะอืม
อ่านั่นแหละครับ
ก็หายไปเกือบครึ่งก็ลดภาระไปเกือบครึ่งอ่ะ
ก็ก็ลองดูก็เอาไปคูณก็แล้วกันตั้งแต่ปีสี่สามมาคูณด้วยผู้ประกันตนมันเป็นเงินไม่ใช่น้อยที่มันหายไปมันทำให้โครงสร้างทางการเงินเนี่ยมันมันกระทบนะต่อมาเนี่ยทางประกันสังคมมองว่าเขาก็มาพูดกันชัดเจนนะไม่ใช่ว่าไม่พูดเนี่ยเขาบอกว่าถ้าถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยโครงสร้างเงินชราภาพเนี่ยนะอยู่ไปอีกประมาณสามสิบปีหลังจากจ่ายปีห้าเจ็ดไปแล้วมันจะต้องทยอยออกใช่ไหมทยอยจ่ายออกเนี่ย
ครับ ครับ
ค่ะ
จะหมดหมดไปนะครับภายในสามสิบปีนะครับ
อืม
หมายความว่า
เขา อ่าอ่า
หมายความว่าเงินในส่วนที่จะต้องต้องจ่ายเบี้ยชราภาพ
จะหมดลง
มันจะหมดภายใน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ไม่ไม่เขาเขาเริ่มจากปีห้าเจ็ดก็ประมาณปีแปดเจ็ดอะไรพวกนี้
อ๋อแปดเจ็ด
อ่าอ่าอ่าถ้าจำไม่ผิดนะสามสิบปีหลังจากที่ปีห้าเจ็ดไปอ่ะ
สามสิบปีหลังจากปีห้าเจ็ดนะฮะหลังจากที่
สามสิบปีหลังห้าเจ็ด
อ่าอ่าอ่า
ต้องเริ่มจ่ายเบี้ยชราภาพเนี่ยกองทุนประกัน
ค่ะ
ใช่ครับ
สังคมจะถังแตก
อ๋อแปดเจ็ดเลย
ครับผม
จะไม่มีจะจ่ายดังนั้นจะต้องวางแผนตั้งแต่วันนี้ก็คือหาทางเก็บเบี้ยเพิ่ม
ถูกต้อง
อืม
เขาก็เลยตั้งคณะอนุเนี่ยไปศึกษาหาหาแนวทางที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องนี้นะครับโดยโดยสรุปแล้วในคณะอนุเนี่ยเขาก็มีแนวทางออกมาหลักเลยนะ
ค่ะ
ครับ
เขาก็จะไปมีมาตรการของอนุเนี่ยไปคุยเรื่องอการปรับเพิ่มอัตราเงินสมทบนะไปขยายอายุการเกษียณ ไปขยายระยะเวลาการส่งเงินสมทบแล้วก็การไปปรับฐานค่าจ้างเฉลี่ยที่ใช้ในการคำนวณ
ครับ
เงินเงินบำนาญเนี่ยนี่คือแนวคิดของเขา
ค่ะ
ก็
อาจ
ค่ะ
คือไปหาวิธีการไปหากลยุทธ์ในการเพิ่มเงินเข้ากองทุนนั่นแหละ
จะมีบวกเงิน
อืมแบบยืดเวลาอืม
ถูกต้องคือหลักการเออ
ครับ
อ่าอ่า
ครับ
อ่าคือคือหลักเขาก็หาวิธีที่จะยืดออกไปหาวิธีที่จะเก็บเพิ่มเพื่อ
อืม เก็บเพิ่ม
เพื่อให้มันเสถียรภาพของกองทุนนี่มันมันอยู่ได้
ค่ะ
นะอันนี้เป็นเป็นข้อมูลที่มัน
รู้กันเป็นการทั่วไป
มันพิสูจน์ได้ชัดเจนอ่า
ทีนี้ทีนี้ทีนี้มันมาสรุปอย่างไรครับคิดตั้งหลายวิธีแล้ว
คือคือ เขาคิดตั้งหลายวิธีเขาก็พยายามแรกๆเนี่ยเขาพยายามที่จะขยายจากการจ่ายชราภาพจากห้าห้าสิบห้าเป็นหกสิบเห็นไหมเขาก็มาออกออกข่าว
คือขยายอายุเกษียณอ่า
ใช่มันก็อาจจะยืดยืดเขาเรียกว่าเงินกองทุนไปได้เขาก็จะมีสูตรคำนวณเท่าไหร่
ครับ
สามสิบกว่าปีสี่สิบปีมันผมไม่ลงรายละเอียดดีกว่าแต่มันมันมี
โอเคโอเค
อืมอืม
ข้อมูลอยู่นะ
ค่ะค่ะ
ครับครับ
หรือว่าเขาจะอันที่สองเขาก็จะมาหาวิธีเนี่ยไอ้ตัวที่บอกไปปรับฐานค่าจ้างเฉลี่ยเนี่ยในการคำนวณขึ้นอย่างเงี้ยสมมติขยายจากหมื่นห้าไปเป็นสองหมื่นอย่างเงี้ยเขาก็จะพยายามหาวิธีแหละ
ค่ะ
ซึ่งผมก็ได้ไม่ไม่เห็นด้วยผมมองว่า
ครับ
มันมันไม่ได้มั่นคงยั่งยืนมันไม่ได้อ่ายังไงล่ะเขาเรียกว่ามันมันเป็นการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าจริงๆแล้วเนี่ย เอาคณะกรรมการสมานฉันท์นะมองว่าเรื่องโครงสร้างทางการเงินเนี่ย มันต้องกลับไปที่เดิมเพราะว่าเวลาคุณทำอะไรเนี่ยคุณคิดเป็นกฎหมายแล้วเนี่ยคุณไปแก้ไอ้โครงสร้างมันเป็นสาระสำคัญเนี่ยมันทำให้ขบวนการทางการเงินเนี่ยมันมันขาดเสถียรภาพแล้วคุณก็จะมาแก้ปัญหายิบย่อยแบบนี้
โอเค โอเค
ค่ะ
โอเคดังนั้นดังนั้นคุณสมพรแล้วก็คณะกรรมการสมานฉันท์แรงงานไทยมองว่าควรจะกลับไปอย่างเก่านั่นก็คือรัฐบาลต้องสมทบจ่ายเข้ากองทุนประกันสังคมที่อัตราเดิมคือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ปัญหาจะได้จบถูกต้องไหมฮะ
ถูกต้องครับ อันนี้เป็นข้อเรียกร้องของสมาน
ไม่ต้องมารีดเลือดจากปูเพิ่มเติมอีกไอ้พวกเงินเดือน
เรียกเก็บเพิ่ม
หมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่น ที่จะต้องเสียภาษีเสียเสียเบี้ยเพิ่มถูกไหมฮะ
เนี่ย
ไม่อย่างนี้อย่างนี้ครับเราไม่ได้บอกว่าไม่ไม่ต้องมาเก็บเพิ่มคือขั้นตอนเนี่ยให้คุณไปไปทำจุดนี้ให้เหมือนเดิมก่อนสองไอ้ตัวที่คุณจ่ายน้อยแล้วคุณยังค้างจ่ายเนี่ยเป็นจำนวนเงินมหาศาลที่สะสมมาเนี่ยซึ่งล่าสุดเนี่ยซึ่งมีข้อมูลมาจากผู้ตรวจเนี่ยนะออกมาพูดชัดเจนตอนที่ไปเสวนาของสมานฉันท์นะครับประมาณเดือนกรกฎาคมปีปีนี้เขาก็บอกว่ายืนยันว่า ประกันสังคมเนี่ยยังค้างจ่ายเงินส่วนที่ตัวเองจะสมทบเนี่ย
ค่ะ
ประมาณห้าหมื่นหกพันล้านไม่ใช่เงินน้อยๆอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
คุณต้องเอากลับมา
ไอ้สองจุด
คุณสมพร
ให้เร็ว
เจ็ดห้า
คุณสมพรหมายถึงนอกจากรัฐบาลจะแก้กฎหมายให้ตัวเองจ่ายเข้ากองทุนน้อยลงแค่ สองจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์
ใช่
แล้วยังค้างจ่ายเงินเข้ากองทุนด้วย
ครับผม
ลดมาแล้วค่ะ
ห้าหมื่นหกพัน ล้านบาท
ใช่ครับ
ค้างจ่าย
อ่าค้างจ่ายค้างจ่าย
โอ้
อ่าไม่ใช่เงินน้อยนะครับแต่อาจจะเยอะมากกว่านั้นตัวเลขเอาช่วงที่ที่ที่เขาแจ้งมาในช่วงปีเอ่อปีนี้ในช่วงเดือน
ฮะ มิถุนา
กรกฎาคมกรกฎา
เอากรกฎา
อืม
คมประมาณนั้นนะครับ
แสดงว่าแสดงว่ากองทุนประกันสังคมก็เสียโอกาสในการเอาเงิน ห้าหมื่นหกพัน ล้านบาทที่ค้างจ่ายไปหาประโยชน์หาดอกผลใส่กองทุนเพิ่มเติมด้วย
อ่าอธิบายได้ไหมล่ะถ้ามันเมื่อรัฐเนี่ยผมมองว่าถ้ารัฐเนี่ยนะไม่ไม่เป็นอ่าไม่เป็นแบบอย่างที่ดีเนี่ยมันคือเวลานายจ้างลูกจ้างไม่จ่ายสมทบมันมีปัญหากฎหมายต้องมีมาตรการอะไรลงโทษเขาทั้งหมดแต่ตัวเองเนี่ยมาทำแบบนี้นี่ตอบได้ไหมล่ะมันคืออะไร
ครับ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  ครับ ครับ นายจ้างค้างจ่ายเงินประกันสังคมติดคุกนะฮะมีโทษอาญาถึงขั้นติดคุกนะฮะ
ครับ ถูกต้องครับ
อืม
แต่ว่ารัฐบาลค้างจ่ายได้ใช่ไหม
เออลอยตัว
โอเคเอาละครับจับประเด็นได้ละสรุปเวลามันน้อยคุณสมพรประเด็นอยู่ตรงนี้ในนามคณะกรรมการสมานฉันท์แรงงานไทยก็คือหนึ่ง ก่อนจะมาเก็บอะไรเพิ่มจากลูกจ้างนายจ้างเนี่ยย้อนกลับไปที่ตัวรัฐบาลก่อนดีไหมหนึ่งกลับไปจ่ายสมทบเข้ากองทุนที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ดังเดิมดีไหมอย่างที่สองไอ้ที่คุณค้างจ่ายกองทุน
เคลียร์หนี้
ห้าหมื่นหกพัน ล้านเนี่ยเคลียร์หนี้ซะเขาจะได้มีเงินเอาไปหมุนหาดอกผล
อืม
ถูกไหมฮะ
แล้วก็ไม่ต้องปรับฐาน
อ่า
และถ้ามันไม่ไหวจริงๆแล้วค่อยมาว่า
ปรับอะไร
ค่อยมาคุยกัน
กันอีกทีถูกไหมฮะ
อ่า
ถูกต้องครับ
ข้อเสนอคือเท่านี้เองนะสองข้อเอง
โอเคขอบพระคุณฮะขอบพระคุณคุณสมพรต้องประเด็น
ครับผม
ชัดเจน
ชัดเจนขอบพระคุณ
ครับผม
ค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบพระคุณ
ครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณสมพรขวัญเนตรรองประธานคณะกรรมการสมานฉันท์แรงงานไทย
ฟันตีแสกหน้าเลยนะเนี่ย
ก็ตรงๆเลยแหละ
เอาละครับ
พักกันสักครู่หรือเปล่าคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อค่ะ